นายอาลี ไซดาน นายกรัฐมนตรีลิเบีย ถูกกองกำลังติดอาวุธ บุกลักพาตัวออกไปจากโรงแรมในกรุงตริโปลี เมืองหลวงของลิเบีย เมื่อช่วงเช้าตรู่ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นท้องถิ่นของลิเบีย โดยรัฐบาลแถลงว่ายังไม่ทราบสาเหตุการลักพาตัวของนายไซดานอย่างแน่ชัด พร้อมระบุว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้น่าจะเป็นกลุ่มปฏิบัติการปฏิวัติแห่งตริโปลี และกลุ่มคณะกรรมาธิการต่อสู้อาชญากรรม โดยทางกลุ่มดังกล่าวอ้างว่าปฏิบัติการดังกล่าวเป็นไปตามหมายศาล แต่ทางรัฐบาลลิเบียได้ปฏิเสธเรื่องนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับยืนยันว่าศาลลิเบียไม่มีการออกหมายจับนายไซดานอย่างแน่นอน โดยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา สหรัฐได้ส่งกองกำลังพิเศษเข้ามาปฏิบัติการจับกุมนายอาบูเอนัสอัลลิบี แกนนำระดับสูงของกลุ่มอัลกออิดะห์ซึ่งเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์โจมตีสถานทูตสหรัฐในแทนซาเนียและเคนยาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โดยนายอัลลิบีถูกจับกุมได้กลางกรุงตริโปลี และนายจอห์นแครีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐก็ให้สัมภาษณ์ชี้แจงในภายหลังว่าปฏิบัติการในครั้งนี้ได้รับความเห็นชอบจากรัฐบาลลิเบียแล้ว สร้างความโกรธเคืองให้กับชาวลิเบียจำนวนมาก ที่มองว่าการกระทำของสหรัฐเป็นการรุกล้ำอำนาจอธิปไตย ชาวลิเบียจำนวนมากเชื่อว่านายไซดานมีส่วนรู้เห็นกับปฏิบัติการจับกุมตัวนายอัลลิบี และการลักพาตัวนายไซดานก็น่าจะมีส่วนเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ดังกล่าว ขณะที่คณะรัฐมนตรีลิเบียกำลังอยู่ระหว่างการประชุมด่วน เพื่อแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีรักษาการแทนนายไซดาน ทางนี้นับตั้งแต่การโค่นล้มระบอบการปกครองของนายมัวมากัดดาฟี อดีตประธานาธิบดีลิเบียเมื่อสองปีก่อน ลิเบียก็กลายเป็นประเทศที่ไร้เสถียรภาพทางการเมือง มีกลุ่มผู้ก่อการร้ายหลายกลุ่ม พยายามแย่งชิงอำนาจในการปกครองตนเอง โดยเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา เขาได้เรียกร้องรัฐบาลอังกฤษยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ และกวาดล้างการครอบครองอาวุธของกลุ่มติดอาวุธทั้งหลาย ซึ่งกลุ่มติดอาวุธเหล่านี้มีส่วนเชื่อมโยงกับกลุ่มกบฏในซีเรียด้วย